นะครับส่วนนี้เอามา เอามาปริมาณมากเท่าไหร่ไม่เหลือนะครับเป็ดเขาชอบกินมากนะครับส่วนนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับ เกษตรมือใหม่เมืองสุรินทร์นะครับก็พาเพื่อนๆมา ทำการเก็บไข่นะครับวันนี้ก็มาดูบรรยากาศ ยามเช้าๆวันนี้นะครับก็สระน้ำเราก็เต็มนะครับยังยังคงไหลอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ใสนะครับส่วนด้านขวามือนี้ครับเป็น พื้นที่กั้น กั้นบริเวณให้เป็ดเขาได้เล่นน้ำ แล้วก็เอาลงมากินอาหารนะครับจำพวกจอกนะครับแล้วก็ผักตบชวานะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมได้ขนมาไว้ เป็นจำนวนมากนะครับสำหรับจอกแล้วก็ผักตบชวานะครับ เมื่อวานคือเต็มสระนะครับเต็มสระเลยนะครับหลังจากที่ขนมาใส่นะครับมาดูเช้านี้ นะครับมาดูเช้านี้ก็ ลดลงไปเยอะนะครับลดลงไปเยอะเพราะว่าเป็ดเขา กินทั้งวันนะครับกินทั้งวันเลย นะครับสส่วนหนึ่งผมก็ ไว้ที่บริเวณสระนะครับอีกส่วนหนึ่งผมก็ไว้บนบริเวณข้างบน นะครับเพราะว่าบริเวณสระนี้เต็มนะครับผมก็เลยไว้ด้านบนนะครับ ด้านบนมองไปก็ไม่เห็นแล้วนะครับซึ่งเป็ดเขา กินดีมากนะครับชอบมากนะครับสำหรับ เป็นผักตบชวาครับแล้วก็จอกนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาได้ลงเล่นน้ำด้วยกินไปด้วยนะครับเป็ดก็อารมณ์ดีนะครับเป็ดก็มีความสุขนะครับ ครับในในส่วนของผักตบชวานะครับที่เหลือจาก น้องเป็ดกินนะครับกินใบเสร็จก็เหลือจำพวกต้น ต้นแล้วก็ก้านใบนะครับผมก็จะเอามาข้างบน นะเพื่อรอเตรียมที่ ทำปุ๋ยนะครับทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ จะได้ปุ๋ยบริเวณส่วนนี้นะครับนี่ครับส่วนนี้ก็เอามาช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกก็จะเริ่มย่อยสลาย นะครับจะเริ่มเริ่มย่อยสลายไปแล้วประมาณสักน่าจะสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ก็เริ่ม เปื่อยนะครับเปื่อยแล้วก็จะเป็นปุ๋ยให้เราณบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ด้านบนนะครับพื้นที่ด้านบนว่าผมจะเอาอะไรมาบ้างวันนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเอา วัชพืชมานะครับเพราะว่าเห็นว่า น้องเป็ดเขายังมีเหลืออยู่นะครับอีกอย่างคือ เป็นวันหยุดแล้วก็ยังไม่ ว่าไปจะไปหาที่ไหนนะครับ ครับเพราะส่วนใหญ่ที่หามาคือเลิกจากงานมาแล้วก็ นำมาให้น้องเป็ดนะครับแต่วันนี้ก็คือหยุดหยุดหยุดนะครับวันหยุดก็เลย ยังไม่ได้ไปหาพื้นที่อื่นนะครับ ครับส่วนวันนี้ผมก็เอาผักบุ้งนะครับผักบุ้งที่เก็บจากข้างทางมานะครับเก็บทางเก็บจากข้างทางแล้วก็มาโยนไว้แบบนี้นะครับ มาโยนไว้แบบนี้วันนี้นะครับไม่รู้ว่าน้องเป็ดจะกินได้หรือไม่อย่างไร นะครับ นี่ <laughs> ก็บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมได้ ใส่ อาหารนะครับบริเวณใต้ ตรงพื้นที่สแลนนะครับเอาบริเวณนี้นะครับเป็น สี่กะละมังไว้นะครับแล้วก็คลุกเคล้าเสร็จก็เอามาวางไว้บริเวณนี้นะครับซึ่งเป็ดเขาออกมาแล้วเขาก็จะวิ่งมาแล้วก็จะมากินอาหารนะครับส่วนหนึ่งก็ จะลงสระนะครับจะลงสระไปกิน วัชพืชต่างๆที่ผมได้เตรียมมาให้นะครับส่วนนี้ก็คือ เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะครับซึ่งเราจะประหยัดต้นทุนได้ เยอะเลยนะครับก็ส่วนผสมนะครับก็ หัวอาหารหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ ส่วนนั้นก็เป็นข้าวเปลือกนะครับข้าวปลาย นะครับแล้วก็พวกจอกพวกวัชพืชต่างๆที่เราสามารถนำมาให้น้องเป็ดเขากินได้แต่เขาก็ไข่นะครับแต่ไข่ก็อาจจะไม่ มี ปริมาณปริมาณที่มากมายนะครับก็พอเก็บได้นะครับประมาณสักยี่สิบขึ้นไปนะครับยี่สิบไข่ นะครับบางวันที่เขาได้กินอิ่มก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเราก็ดูแลกันไปแบบนี้นะครับครับแต่ถ้า มีทุนเมื่อไหร่นะครับเราก็คงต้องซื้อมาเพิ่มแล้วก็ ปล่อย ไปบริเวณนู้น นะครับผม คาดว่าผมอยากจะเลี้ยงหลักสักร้อยตัวนะครับหลักร้อยตัวขึ้นไป นะเพราะว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้มันเหมาะเหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงเป็ดแบบปล่อยนะครับเพราะ เรามีน้ำพร้อมแล้วนะครับแล้วก็พื้นที่นั้นก็มีร่องน้ำพื้นที่ที่เราใช้เลี้ยงนะครับ นี่ก็เดี๋ยวมาดูอาหารวันนี้นะครับผมเตรียมไว้ กะละมังนะครับในกะละมังผสมเอาไว้แล้วเหลือแค่ คลุกเคล้านะครับเหลือแค่คลุกเคล้า นะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ได้ยินเสียงเป็ดนะครับร้องอยู่ด้านในนะครับอยากจะออกมาแล้ว ส่วนหนึ่งก็อาจจะหิวนะครับผม ครับส่วนที่เอามา ทุกวันประจำก็จะเป็น จอกนะครับ จะเป็นจอก ที่ได้จากห้วยนะครับ ส่วนนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่ ค่อนข้างไกลนะครับไกลครับเลิกงานมาเราก็จะไว้เอา นะครับส่วนนี้เอามา เอามาปริมาณมากเท่าไหร่ไม่เหลือนะครับเป็ดเขาชอบกินมากนะครับส่วนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้าวปลายนะครับข้าวปลายที่ผมได้หุงสุกนะครับก็เป็ดเขากินง่ายขึ้นนะครับ นี่เป็นข้าวปลายหุงสุกมาผสมรวมกัน นะครับ ครับ เบื้องต้นเพื่อนๆก็อาจจะได้ยินเสียงเป็ด เขาร้องนะครับ <laughs> อยากจะออกมาด้านนอกนะครับ ครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะเป็น ข้าวเปลือกครับ ข้าวเปลือกที่ ผสมกับหัวอาหารนะครับนี่ครับหัวอาหารเล็กๆนะครับ หัวอาหาร ที่เป็นเม็ดนะครับหัวอาหารเม็ด นี่ครับ หัวอาหารเป็นเม็ด ครับก็จะผสมรวมกันเอาไว้แล้วกับข้าวเปลือกนะครับ ตัวนี้ผสมกันไว้แล้วแล้วก็เอามา เท ผสมรวมกันนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับให้เข้ากันแล้วก็เราค่อยแบ่งเป็น แบ่งแบ่งแบ่งเป็นสี่กะละมังนะครับแบ่งเป็นสี่กะละมังแล้วก็ จะเอาไปไว้ที่ จุดที่ น้องเป็ดนะครับเขาได้กินนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอ คลุกเคล้าก่อนนะครับ เบื้องต้นเราก็เอานะครับ เศษต่างๆนะครับคลุกเคล้าให้หาเข้ากันนะครับให้เข้ากันเลย นะครับ ถ้ามีเศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือนนะครับอันนั้นเป็ดเขาก็ กินได้เหมือนกันนะครับ เศษอาหารจากครัวเรือนที่เราเหลือนะครับเศษ แกงนะครับเศษ ผัก ผลไม้เปลือกผลไม้ต่างๆครับน้องเป็ดเขา กินทุกอย่างเลยครับ แล้วก็ช่วงนั้นเราก็ ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับผม ตรงนั้นก็อาจจะประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ นี่เราก็เขียมเขียมไปแบบนี้นะครับ เขียมเขียมไป น้องเป็ดอยากจะออกมาแล้วครับน้องเป็ดอยากออกมาแล้ว น้องเป็ดเรียกร้องว่าอยากจะออกมากินอาหารแล้วครับอยากออกมาเล่นน้ำด้วยนะครับ ก็ถือว่าลดต้นทุนได้ปริมาณที่มากมายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าหัวอาหารอย่างเดียวก็ ไม่ไหวนะครับ หัวอาหารช่วงนี้แพงนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทห้าร้อยสามสิบบาท ครับไม่ไหวครับแบกรับต้นทุนไม่ไหวก็เลยเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับได้ ไข่เท่าไหร่ก็ ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้เราได้เก็บไข่ ทุกๆวันนะครับทุกๆวันนะครับก็ไม่เป็นไร เราก็เลี้ยงแบบนี้นะครับเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับให้เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติ นะครับอยู่แบบธรรมชาติเลย ครับเดี๋ยวผมจะเอากระมังที่เหลือนะครับมาแบ่งใส่ ครับแบ่งครับหลังจากที่ ผมได้ผสมเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นข้างในกันครับว่า อาหารที่เราให้ไว้นะครับเหลือหรือว่าหมดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเปิดลงไปดูพร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกันเลย นะครับนี่เป็ดก็เขาอยากจะออกมาแล้วครับ อยากออกมาแล้วนะครับ ก็เสียงร้องมากมายแสดงว่าน้องเป็ดเขาหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับ นี่ครับน้องเป็ดเขามาออกกันที่หน้าประตูนะครับ ออกกันที่หน้าประตู เตรียมที่จะออกไปแล้วครับ ผมจะออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นไข่กันนะครับว่า ไข่วันนี้จะได้กี่ฟองนะครับเดี๋ยวไปดูด้านใน ครับเบื้องต้นก็ ที่วางอาหารไว้สี่กะละมังก็ กะละมังเล็กหมดไปแล้วครับเหลือแค่กะละมังใหญ่นิดเดียวนะครับ นิดเดียวก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ กราบกราบกราบเดี๋ยวขอดูไข่ก่อน อ่าขอดูไข่ก่อนนะครับ บนต้นก็เห็นตัวนี้ครับ หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็สี่ นะครับ ห้าครับ หกครับผม เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสิบสี่นะครับ อ๋อหลังสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดแล้วครับเจ็ดแล้วก็ ตัวนี้อีกสิบแปดนะครับเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะครับสิบแปด มีไหมมีไหมโอ้อยู่นู่นครับสิบแปดแล้วครับ สิบแปดแล้วมาไข่ด้านในนะครับ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเช้านี้ น้องเป็ดไข่ยี่สิบหกฟองนะครับ น้องเป็ดไข่ยี่สิบหกฟอง ก็ถือว่า เอ่ออยู่ใน อยู่ในช่วงปกตินะครับ อยู่ในช่วงปกติที่น้องเป็ดเขาไข่ประมาณยี่สิบ นะครับยี่ยี่สิบฟองขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ ครับก็ ก็ถือว่าเราได้ไข่เออได้เก็บไข่ ทุกๆวันนะครับทุกๆวันครับจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร นะครับเราจะเก็บทุกๆวันเลยนะครับเดี๋ยวเราไป เอากระมังครับไปไว้ด้านนอกครับ นี่ก็เป็ดเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างตกใจง่ายอยู่แล้วนะครับ ใจง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวเราเอา กระมังนี้ไป ไว้ด้านนอกครับเดี๋ยวก็ จะทำการให้อาหารนะครับเอาไป ล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็ค่อยให้อาหารกัน นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะไป ดูกันข้างนอกเลยครับผม เมื่อเตรียมอาหารเสร็จแล้วครับก็จะแบ่งเป็น ผมจะวันนี้ผมจะแบ่งเป็นห้ากะละมังครับเพื่อสะดวกแก่ ให้น้องเป็ดมา กินอาหารอย่างทั่วถึงนะครับ บางทีเขาก็อาจจะแย่งกันนะครับวันนี้ก็อาจจะใส่ ห้ากะละมังนะครับแต่ก็ต้องแบ่งแบ่งกันเฉลี่ยกันไป นะครับเรื่อยๆนะครับ เฉลี่ยกันไปเป็ดเขาจะได้กินอย่างทั่วถึงกันนะครับ กินอย่างทั่วถึงกัน ก็แบ่งอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับ เออให้เท่ากัน เป็ดก็เขาจะเดินเดินกิน นะครับไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้อาหารก็ ค่อนข้างมีปริมาณที่เยอะพอสมควรนะครับ เอาไว้ให้เป็ดเขาได้กิน ให้อิ่มนะครับ กินให้อิ่มเลย นะครับ ทีนี้ผมก็จะไว้ณบริเวณนี้นะครับบริเวณ ใต้ ร่มของสแลนนะครับร่มของสแลนก็ จะไว้ให้น้องเป็ดได้วิ่งมา กินอาหารณจุดนี้นะครับณจุดนี้เลย นี่ครับก็ ครับก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปครับอ่าหนึ่งสองนะครับสาม สี่ห้านะครับก็เฉลี่ยกันไป นะครับใกล้เคียงกัน เดี๋ยวน้องเป็ดเขาก็จะมา กินอาหาร วิ่งมา ออกมาจากด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะไป ปล่อยนะครับปล่อยแล้วก็ <coughs> ขออภัยนะครับ แล้วก็ให้น้องเป็ดเขาวิ่งมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดประตูก่อน น้องเป็ดอยากออกมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปเปิดประตูให้ น้องเป็ดเขาได้ออกมาเลยครับ เปิดเลยครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ ออกมาก็จะวิ่งไปหาอาหารก่อน นะครับส่วนหนึ่งก็จะไป ลงสระนะครับในบางส่วน ส่วนหนึ่งก็จะไปกินอาหารนะครับ เขาจะไปกินอาหารก่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ลงสระไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็ ส่วนหนึ่งก็กินผักบุ้งนะที่ที่เตรียมมาให้ นะครับ เขาก็จะกินอย่างนี้เป็น ประจำทุกๆวันนะครับทุกๆวันเลย นะครับจากนี้ไปเราก็ จะไปเก็บไข่กันนะครับผม จะไปเก็บไข่กันด้านใน ครับก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับภารกิจที่ผมได้มา ทุกๆวันนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เหลือพื้นที่ที่ ผมต้องเอาแกลบมาใส่เพิ่มเติมเพราะว่ามองดูแล้ว เริ่มบางแล้วครับเริ่มบางแล้วก็จะความมีความชื้นอยู่ นะครับเบื้องต้นเดี๋ยวก็ค่อยเอาแกลบมาแล้วก็จะใส่ให้มันเต็มใหม่นะครับ ครับก็ฝากเพื่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เช้านี้ก็สวัสดีครับ